สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ช็อกแฟนนางงามมิสแกรนด์ Mauritius ประกาศลาออกณวัฒน์แจงเป็นเพราะสาเหตุนี้ ณวัฒน์รีบแจงแล้วสาเหตุที่สาวงามจากมิสแกรนด์ Mauritius ยุพนา รินิตา ประกาศลาออกหลังรับตำแหน่งได้เพียง 3 วัน หลังจบการประกวดเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ณ กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย โดยผู้ครองตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 คือ อิซาเบลล่า เมมิน โดยมีอิงฟ้าวราหะครองตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง โดยผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายจะต้องทำงานร่วมกับกองประกวด ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมผ่านมาได้เพียง 3 วัน ทางกองประกวดได้ออกมาประกาศว่าสาวงามจาก Mauritius ยุพนารี นิตา รองอันดับ 5 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ได้ปฏิเสธการเซ็นสัญญาและขอลาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยโดยมีข้อความระบุว่า ประกาศอย่างเป็นทางการ ยุพนา รินิตา จาก Mauritius ได้ตัดสินใจที่จะคืนตำแหน่งเนื่องจากไม่สามารถเซ็นสัญญาเพื่อปฏิบัติภารกิจในฐานะรองอันดับ 5 ได้ทำให้เธอไม่สามารถใช้ตำแหน่งรองอันดับ 5 ได้และมีผลบังคับใช้ทันที ส่วนผู้ดำรงตำแหน่งคนใหม่จะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งในเร็วๆนี้ ทางด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลผู้ก่อตั้งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลได้ออกมาชี้แจงผ่านไลฟ์สดถึงเหตุผลที่แท้จริงถึงประเด็นดังกล่าว โดยสรุปใจความได้ว่าก่อนหน้านี้มีการถามความสมัครใจของนางงามทุกคนว่าหากเข้ารอบท็อป 10 ต้องมีการเซ็นสัญญาและรับงานต่างๆผ่านทางกองประกวด ซึ่งได้รับความสนใจจากทุกคน ไม่มีใครคัดค้านและการเข้ารอบมานั้นเป็นผลมาจากการโหวตซึ่งมิสแกรนด์ Mauritius ก็ได้คะแนนการโหวตมาเป็นอันดับหนึ่งจึงเข้ารอบต่อไป บอสณวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าสาเหตุเกิดจากการที่ฝ่ายมิสแกรนด์ Mauritius ได้มีชายปริศนาติดตามไปด้วยในการทำกิจกรรมต่างๆหรือพักในสถานที่ต่างๆที่ไปแต่ไม่ได้รบกวนค่าใช้จ่ายของทางกองประกวดแต่อย่างใดชายคนดังกล่าวจะคอยถามทางกองอยู่ตลอดว่าจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างซึ่งชายคนนี้จะคอยบงการทุกอย่างให้กับมิสแกรนด์ Mauritius แม้กระทั่งในวันที่ทางกองเรียกชายคนนี้มาคุยเพื่อหาทางออกเขายังเป็นคนตัดสินใจให้ฝ่ายมิสแกรนด์ Mauritius สละตำแหน่งทำให้เป็นสาเหตุว่าทำไมมิสแกรนด์ Mauritius ถึงเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญากับทางกองประกวดมิสแกรนด์นั่นเอง อย่าไปตำหนิน้องเขาเลยครับ ผมเองก็เอ็นดูน้อง ยังคุยกันว่าจะพาไปพัฒนาอะไรต้องทำบ้างเมื่อไปถึงไทย แแต่ปรากฏคนที่เป็นปัญหาคือผู้ชายที่มาด้วย ณวัฒน์กล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวเดลินิวส์ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ